ขวาครับ ขวา ขวา ขวาไปปุ้นแล้ว ขวา ซ้ายครับ ซ้าย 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 รถคันนั้นสวดไปหน่อย เอา ต๋ายละ ต๋ายละ เอาบ่ะ เอาบ่ะ รถใหม่ป้ายแดงเมาบ่เฮ้ย ปะลอ เออ ขี่ตะโกนไปก่อนเนอะ ไปถ่ายไว้ให้หน่อย อุ้ย รถเครื่อง เอาบ่ะ เอาบ่ะ โดนแน่ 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 โดน จนแล้ว ฮะว่าแล้ว จนแล้ว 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 เฮ้ย จนแล้วมันจอดให้เปิ้นน่ะ ลูกพี่ จนรถเปิ้นนะครับ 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 เอาละ ยุ่งละบ่เฮ้ย เอาละครับ จนรถเปิ้นแล้วก็บ่ลงไหม จน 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 เอาละ ยุ่งละ ยุ่งละครับ ยุ่งละ รถใหม่แต๊ เดี๋ยว ขอลบกัน ถ่ายตั้งเจ๊าละถ่าย โอ้ แจ้งตำรวจก่อนเดี๋ยว ฮะ ครับผม ครับผม ได้ครับ ได้ครับ ไอ้จ่วยโทร 191 ให้กำได้ก่อ ครับ แล้วแกจนรถเครื่องมันอะ ผมหัน ผมถ่ายอยู่ในนี่วะ ผมถ่ายต้นๆ เมื่อกี้เพราะผมเห็น แม่น รถตัวเก่าเหมือนกันจะโดนละ แล้วเดี๋ยวนี้ อย่ามามันลงนะ เมาก้า ผมหันขี่ปัดส่งปัดเซ็งน้ำเจ้าแล้วนะ